ตำนานต้นมรณะแห่งพงไพร การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ใกล้กับป่าทึบ ชาวบ้านดำรงชีวิตด้วยการทำไร่ทำนาและหาของป่า แต่สิ่งที่พวกเขาหวาดกลัวมากที่สุดคือต้นมรณะ ต้นไม้ใหญ่ที่มีพิษร้ายแรงว่ากันว่าเพียงแค่สูดดมไอจากต้นไม้ ก็ทำให้ถึงแก่ความตายได้ ชาวบ้านจึงพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าไปในป่าลึก และเตือนลูกหลานเสมอว่าอย่าได้เข้าไปใกล้ต้นไม้นั้นเป็นอันขาด วันหนึ่งมีชายหนุ่มชื่อกล้าไม่เชื่อเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับต้นมรณะ เขาคิดว่าเป็นเพียงเรื่องหลอกเด็กที่ผู้ใหญ่สร้างขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเข้าไปในป่าลึก กล้าเป็นคนกล้าหาญและชอบผจญภัย เขาตัดสินใจที่จะพิสูจน์ว่าเรื่องเล่าทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก กล้าเตรียมตัวอย่างดี เขาพกอาวุธมีดและผ้าปิดปาก เขาตั้งใจจะเข้าไปในป่าลึก และค้นหาต้นมรณะให้เจอ กล้าเดินทางเข้าไปในป่าลึกหลายวัน เขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งสัตว์ร้ายและภูมิประเทศที่ยากลำบาก แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ จนกระทั่งในที่สุด เขาก็ได้พบกับต้นไม้ใหญ่ที่ดูน่ากลัว ใบของมันมีสีดำคล้ำ และแผ่กลิ่นเหม็นรุนแรงออกมา กล้ารู้ทันทีว่านี่คือต้นมรณะที่ชาวบ้านเล่าขานกันมา เขารู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว แต่ก็ยังคงเดินหน้าต่อไป กล้าพยายามเข้าไปใกล้ต้นมรณะ แต่ทันทีที่เขาเข้าใกล้ กลิ่นเหม็นก็รุนแรงขึ้นจนแทบจะทนไม่ได้เขารู้สึกหายใจลำบาก และเริ่มมีอาการวิงเวียนศีรษะ กล้าพยายามกลั้นหายใจ และรีบถอยห่างออกมาจากต้นไม้ เขารู้แล้วว่าเรื่องเล่าของชาวบ้านเป็นความจริง ต้นมรณะมีพิษร้ายแรงจริงๆ กล้าตัดสินใจที่จะกลับหมู่บ้านทันที กล้ารีบกลับหมู่บ้าน และเล่าเรื่องราวที่เขาได้พบเจอให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านต่างตกใจและดีใจที่กล้ารอดชีวิตมาได้ พวกเขาตระหนักว่าต้นมรณะเป็นภัยร้ายแรงที่ต้องระวัง และควรจะหลีกเลี่ยงการเข้าไปในป่าลึกกล้าได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ เขาเข้าใจแล้วว่าบางครั้งเรื่องเล่าขานก็มีเหตุผล และควรจะฟังคำเตือนของผู้ใหญ่ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านก็ยิ่งระมัดระวังในการใช้ชีวิต และเคารพธรรมชาติมากยิ่งขึ้น